เพียงแต่ว่ามี นมบอดนมบอด ว่า
สวัสดีค่ะ ช่องครูบ้านนอกบ้านนาค่ะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งฟาร์มหมูน้อยๆนะคะ ของน้องต่อเฮาว่าสิเป็นแบบใดเนาะค่ะ เพิ่นสิพามาเบิ่งหมูเตรียมคลอดนะคะ หมูเพิ่นใกล้คลอดแล้วเพิ่นก็สิเตรียมคอกไว้ให้หมูคลอดนะคะ ทางก็จื้นค่ะ ฝนตกพายุเข้า น้ำกำลังลดเด้ค่ะนี่
ระวังเหยียบเป็ดน้อยนะ
โอ้
จืน
จื้นแล้วเนาะฝนตก
ไม่รู้เหมือนกันหรอก มันหลุมมูหลุมอ่ะมันจืด
อู้ตัวใหญ่แฮงอีกจักมือคลอดนี่
สิบมือค่ะ
อีกสิบมือ อู้มันคือตัวใหญ่แต่ต่อจักโลนี่
ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ ถึงสามร้อยลูกนี่แหละประมาณนี้
อันนี้ คอกเสียว่ามันคลอดหมองนี้แม่นบ่นี่
แมนแมนเดี๋ยว
ก็คือหมองนี้ให้มันอยู่
เตรียม เตรียมคอกทอดแล้วเนี่ยเพราะว่า ว่าให้มันจืดนะ ว่าให้มันจืดค่ะมันสิออกลูกแล้ว วาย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 
ต้ม ต้มยังคือหอมต้มผักคือเก่านั่นบ่
แมน
อู้หมูขาวใหญ่แห้ง
แล้ว ท่านออกลูก ที่บอก ภาวนาว่าให้ออกย่ำเว้น
อันนี้ โอ้หมูตัวนี้ออกยังเพิ่งเว้นบ่
บอภาวนามันออกย่ำเว้นนะ
เพราะว่าหน้าออกยังเพิ่งเว้น
แมน จะบ่ต้องมานอ้นเฝ้า
โอ ยเต่านมมันตุ่มเต่านมมันเบ่งแห้งเลยได้ตอนี่
แมนก็ยังว่าอยู่ว่า ว่าปกติมันร้อยสิบ สองถึงร้อยสิบห้าหมื่นนะอยู่ประมาณนี้
อืม
คัน บ่เกินนี่ดอกคันว่า ห้ามคำแตกเมื่อใด เตรียมเลย อุปกรณ์
ใส่เพิ่นคอกให้เพิ่นคอดคอกนี่
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ แมนสิง่ายมากนี่นะ ง่ายมากไว้นี่จะหา แกบมาใส่อยู่
มือสมเขียนไว้คือเอื่อยเลย
ฮะ
เขียนเขียนใส่อันฟ้านี่ไปคือเอื่อยเลยมือสม
แมน บูลด็อกผสมผสมลาดไว้ สองสาย
อืม อ้วนแห้งใหญ่แห
นี่สองสาย้
ง
บริอ้วนอันนี้มันทอง
โอ้มันพองเออโอ้หมื่นหมื่น
แมน ว่าช่วงทองเนี่ยบำรุงเพราะว่ายำลูกมันบ่สมบูรณ์นะ
อืม
จริงงั้น จริงๆก็บ่บ่ได้เลี้ยงบ่ได้ เลี้ยงหัวอาหารดอกแต่ว่าช่วงท้องเนี่ยต้องซื้อหัวอาหารมาให้กินเพราะว่ายันลูกบ่ใหญ่ อุปกรณ์พร้อมฮะ วัคซงวัคซีน
ตัวหมูอันนี้มันสิ เวลาคลอดมันสิคลอดหลายตัวเข้ามาแม่นบ่
มึง แมนสิบ สิบขึ้นเอาไงสิบขึ้นนะเพราะว่าอันนี้ท้องที่สอง
โอ้ท้องสอง
แต่สิไปรีดหัวนมมันก่อนเพราะว่า
เอาสิเขาไปรีดหัวนมบ่นี่
มันคั้น คั้นหัวนมให้มัน ให้นมมันใหญ่เพราะว่า ย่านนมหัวนมบอดนะ
สิเข้าไปบ่นี่
อืมสิเข้าไป
มันบ่ซนบ่
บ่
อันนี้เตรียมคอกไว้ให้เพิ่นคลอดจังหาซั่วแต่เพิ่นสิคลอดสิออกฮอดมือประมาณมือสองมือก็สิใหญ่มันนี่เป็นบ่ต่อ
แม่นประมาณ
อ๋อ
ประมาณวันที่ ประมาณวันที่สิบ ขอดประมาณสิบสองถึง สิบสิบห้าที่นะ
โอ้ยเดี๋ยวสิมาเบิ่งยามมันคลอด
นี่เพราะว่ามันจะมี หัวนมบอดนมบอด
อืม
เพราะว่า นี่ละมันต้องขึ้นเต้าเพิ่งออกสองสามมื้อนี่แหละ
เต่ามันเบ่งแห้ง
อืมมันใหญ่
โอ้อันนี้ดึงเต้าดึงเต้านมให้มัน
แม่นเพราะว่า ต้อง เตรียมไว้เพราะว่าคันลูกมันออกปั๊บ คันนมออกก็คือบาน
ดูได้เลย
เออ
มีจักเต่าอันต่อ
ตัวนี้สิบหกครับ
สิสิบหก
แม่น เพราะว่ามันมันสิมี สิบสี่สิบสองสิบหกประมาณนี้แหละเพราะว่า คันเฮาเลือกกับไปเลือกแม่พันธุ์ก็ต้องไปเลือกแบบ เต่าหลายๆแม่น
เต่าเต่านมละลาย
เต่าหลายๆเต่าบ่บอดจังซี่นะ ถ้าตัวใดยาวๆนม หลายๆเหมาะเหมาะในการเฮ็ด แม่พันธุ์ ว่าสองสองสายก็ สองสายก็พอดีแล้วนะ เพราะนั่นหลาย บ้านเฮาเหมาะสองสายเพราะว่ามัน
เลี้ยงง่าย
แม่น ที่สามสายแล้วมันบางเทื่อมัน สิบ่ค่อยใหญ่ แต่คันว่ามีอัน เลือดร้อยก็ก็ดี
อู้หมูตัวนี้ใหญ่แฮะ
เอาแกบมาใส่
เอาแกะมาใส่เตรียมขอดเลย
แม่นเพราะว่า ย่านมันจืดเพราะว่าคันคลอดเขาก็ต้องกั้นหม้องนี้อีกเด้
กันให้หยัง
กั้นเพราะว่าบ่ให้ มันขยับตัวได้นะเห็นบ่เวลา
โอ้บ่ให้มันตีง
อืม ฟาร์มใหญ่ๆเห็นบ่เขาเฮ็ด น้อยๆแม่นเพราะว่ายามมันนอนสิก็บ่ได้
อ๋อให้ซ้ำล้มโตมัน
สิได้บ่ทับลูกนะ
อืมแม่นอยู่แต่เว้ย
เพราะว่าย้านยามมันลงโตนโตมันหนัก
ยามมันถิ่มโตลงเนาะ
ที่ถือลูกเจ้าของ บูยำ ยำลูกมันบ่ดูดนมจังซี่อู้นมมันพุ่งออกมา
อืม
ตุ๊บเลยพุ่งออกเองเลยนะ คือเต้าเลย แล้วปัญหานี่ล่ะคันนม ทำนมบ่ออก มันสิยาก ลูกมันสิกินนมบ่พอต้องไปซื้อนมผงมาผสม
อ๋อมาชงมาชงผสม
แม่น
อุ้ยหมูตัวนี้ใหญ่แฮง
โอ้ยบ่บ่ใหญ่ส่ำของแม่รุ่งเนี่ยแม่รุ่งอะใหญ่กว่านี้
อยู่หั่น
มันขายถิ่มโอ้เสียดาย
โอ้เพิ่นขายทีม
ขายถิ่มหมดเลยอะตัวยาวตัวใหญ่กว่านี้ตอนนั้นมันแล่น แล่น แล่นมันสิยาวกว่านี้นะ
อืม
ลูกออกมาของเอื้อยว่าของเอื้อยเจ้าของขาย ขายถิ่มนะ ออกลูกสิบ สิบแปดตัวไง สิบแปดตัวตายหนึ่ง ยังอยู่สิบเจ็ดรอดหมดเลย ห่วยคัน ว่าเอาหลายนะเอาแค่จักสิบสี่สิบห้าตัวนี้นะ ที่จริงคันสิขายแต่ลูกมันก็คันว่าบ่ต้องขุนก็ช่วงนี้มันก็
อืม
ตัวละ สองพันห้า
อืมลูกหมูแบบนี้นี่บ่
หมูขาว แห้งแห้งช่วงนี้หา ผู้ใดก็อยากอยากเลี้ยงนะ แต่ว่าปัญหาคือหัวอาหารแพง หัวอาหารแพงอย่างว่าคัน คันสิขุนอีหลีน่ะทุนทุนต้องหนานี่
โอ้กินดีแฮง
กินดีอันคันมีโรงสีเจ้าของมีห้ำเจ้าของโอ้ สำบายเลยคู่ ไม่ต้อง เพราะว่าอันคันหมูใหญ่สีย่ำอยู่ที่ฟาร์มนะเขาให้กิน ห้ำผสมเข้าไป
อืม
ซ้ำนี่ หัวหารไม่ต้อง
อันนี้เขาต้มต้มอย่างเดียว
ย่ำ ย่ำขาวมากนะเห็นบ่ ที่แต่ห้ำกับเข้าไป
ตัวนี้น้องเพิ่นเลี้ยงเพิ่นว่ารายได้เอาการอยู่เด้อค่ะ อันนี้เป็นแม่รอบสองที่มันตั้งท้องนะคะ รอบแรกเพิ่นว่ามันออก ออกลูกสิบตัวเพิ่นก็ขายไปตัวละสองพันห้าค่ะ เลี้ยงอยู่ประมาณห้าเดือนใช้เวลาเลี้ยงอยู่ประมาณห้าเดือนนะคะ ถือว่ารายได้ ประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยเด้อค่ะ เพิ่นว่าออกมารอบนี้เพิ่นสิจ่งลูกมันไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เพิ่นสิเลี้ยงดีดีแล้วก็เพิ่นสิขุนไว้เป็นแม่พันธุ์อีกจักสองตัวเพื่อเพิ่นสิขยายคอกออกอีกนะคะ คอกนี้เพิ่นก็มีเทิงหมูดำหมูขาวนะคะ หมูขาวกับหมูขาวลูกผสมคือกันค่ะ เลี้ยงปนกันอยู่สองคอกค่ะ
มันจงมันจานก็
โอ้อันนี้
ตายหมดแล้วบ่มีผู้ใดเลี้ยงแล้วบัดนี้เขา ย่านโลกนำ
อันนี้รีดนมมันให้มัน มีน้ำนมตอนมันคลอดเนาะ
รีดเต่าค่ะรีดเต่าเต่าใหญ่แห้งนี่บัดนี้
รีดเต้า
จึงว่าตอน ตอนมันท้องรอบอันท้องรอบแรกนั่นนม ว่าท้องใหญ่กว่านี้เด้
แต่นมมันเบ่งแห้งนี่
โอ้ แล้วมันทันตึงหลายมัน แบบว่า ย่ามันนี่แหละโอ้ยย่ามันออกลูกนะ ตึงแห้ง
คอกก็ต้องเตรียมไว้ท่ามันเลยเนาะ
แม่นแล้ว
ใส่เฟืองใส่แกบบ่ต่อ
คันคอก เขา คอกหลุมจั่งซี้ก็ใส่ เฟืองใส่แกบบ่ให้มันจืดนะแต่ว่าที่ดีก็แกบนั่นล่ะเพราะว่า
แกบมันสิดูดซับความชื้นได้ดีกว่าเฟืองอยู่เนาะ
แม่นอันนี้เฟืองมัน เพิ่นหยังมีมีแก๊สนะ
มันก็หมักลงไปเลยนะเฟืองมันก็หมักคือเฮาหมักปุ๋ยติ
แม่นอัน มันร้อนเจ้า
อืม
มันสิร้อนขึ้นเดะ มี มีแก๊ส
ถ้าอีกประมาณสิบมื้อนะคะก็สิย้อนมาเบิ่งเพิ่นสิแวะเวียนมาเบิ่งเพิ่นอีกว่าหมูเพิ่นนี่สิคลอดได้จักโตนะคะ แต่เพิ่นว่าบ่ต่ำกว่าสิบแน่นอนค่ะ เพิ่นการันตีให้ได้เลยนะคะ
อีกประมาณ สิบมื้อ
โอ้ยอ้วนแฮง โอ้ คอกนี่มีเทิงหมูขาวหมูดำ พร้อมคลอดตัวหนึ่งแล้วก็ รอผสมติดตัวหนึ่ง หมูขาวนี่ถ้าคลอดออกมาบ่โทษเอาเงินเลยล่ะนี่ ลูกมันหลายกว่าหมูดำอยู่เลย
หลายก็ท่องสองท่องสามแล้ว อืม หลายกว่าชุดแรกชุดแรก
อืมคันท้องสองท้องสามหลายอีหลีแหล้ว
แต่ว่านี่คันออกโตคันสมติด
ผสมวันที่ สิบสี่
สิบสี่
เดือนอย่างเดือนเก้า โอ้มือคอดกระจบไปเรียบร้อยนับมือเรียบร้อย
คัน บ่คันมันติดยังว่าอยู่รุ่นอีกสองมือ คันบ่เห็น อาการเป็นสัตว์ขึ้นก็
แสดงว่าติด
ติด อันนี้ก็ที่จริงมันก็น่าสิขึ้นแล้วได้เพราะว่า มือสิบเจ็ดสิบแปดคันว่า ไอ้บ่ติดก็เริ่มแล้ว
แสดงว่ามันติดเลยล่ะนี่มันบ่ขึ้นเลยนี่
สิบแปด ถ้าเบิ่งก่อน
ถ้าเบิ่งรอบมันแล้ว
สองมืออืมบ่รุ่นต้องรุ่นอีกสองมือ
สิบเจ็ดมือสิบแปดมือแล้วบัดนี้
แม่นสิบแปด
สิบเก้ายี่สิบประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดมือถ้าบ่ขึ้นแสดงว่าชนะมันแล้ว ติดแล้วเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องครูบ้านนอกบ้านนาในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เกษตรบ้านเฮากำลังใจให้อีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ วิธีการเลี้ยงหมูนำมาแชร์นำมาให้กันเบิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นความรู้เนาะค่ะ เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เรียนรู้ไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ